เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีรับประดันนะ อ่าถ้าคุณเห็นเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผม Facebook นะ goga เนี่ยเขาส่งเมลมาให้ผมนะครับผมในฐานะที่เขาอยากจะเป็นสปอนเซอร์ช่องนะแต่ใช้คำว่าแต่นะครับผมผมตอบเข้าไปว่าเนี่ยคนเราเนี่ยเท่นะไม่มีจะกิน นะโดนล้างพอร์ตกันนะครับผมไม่มีจะกินกันทีเดียวเชียวอ่าก็ยังยังมีชีวิตอยู่ปกตินะฮะไม่ต้องกังวลอะไรไปก็เราก็รู้สึกกับเขาว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีนะแต่เราก็ตอบไปว่าเอ้ยเราไม่เอา budget นะเราอยากทำให้นะครับผมเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก่อนนะครับผมสิ่งสำคัญนะเวลาผมดูนะผมจะเข้าไปดูเว็บไซต์ก่อนว่าเว็บไซต์แม่งเว็บไซต์จริงป่ะนะครับผม ซึ่งมันปลอดดูดูแบบไม่มีปัญหาอะไรแปลกๆนะอันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อน แล้วผมก็ไปดูเพิ่มเติมว่าเฮ้ย เว็บโอ้จบ เว็บไซต์จริงแล้วมีอะไร เพิ่มเติมไหมก็ไปดูนะครับผมในส่วนของมันมีเป็นรูปแบบของ Play to Play, Play to Learn and Earn นะครับผมซึ่งเป็น Good Game to Learn English นะครับผมคือคุณไปเรียนอังกฤษอ่ะเอาจริงๆมันเป็นอะไรที่ผมพูดตรงนะว่าสำหรับผมอ่ะทุกวันนี้ผมก็ยังเรียนอยู่นะครับผมคือ หลายคนอาจจะเห็นว่าผมโง่ภาษาอังกฤษนะจริงๆแล้วผมไม่ได้โง่ภาษาอังกฤษนะ แต่ผมไม่ได้ฝึกมันพอผมไม่ได้ฝึกมันปุ๊บเราก็กลายเป็นว่าเราย่ำอยู่กับที่นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างแย่นะอันนี้สำหรับตัวผมนะครับผมแต่สิ่งนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมาคือคุณไปไป mint NFT นะครับผมขึ้นมานะแล้วก็ไปเหมือนกับมันสามารถ level up tutor ได้ mint new goga tutor ได้นะครับผมหรือว่า in app trading ได้เหมือนกันนะ ถามว่า work ไหมที่อยากจะเข้าไปลองนะผมสำหรับผมผมยังเห็นว่ามันมีจุดจุดบางๆอยู่จุดหนึ่งนะที่อาจจะยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับผม demand ที่เกิดขึ้นก็มี governance นะครับผมแยกไปแล้วก็ goga Gim นะครับผมที่แยกออกมาทั้งสองส่วนนะซึ่งถามว่าตัวไหนที่มีราคานะผมตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่ามีราคาตรงส่วนไหนเป็นพิเศษนะครับผมเราก็พยายามไล่ดูว่า experience ของเขานะครับผมเจ็ดปีสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่นะครับผมแต่ตลาดตลาดหมี ซบเซาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นปีสองปีนะครับถึงจะได้เห็นว่าตัวนี้เต็มๆนะครับผมแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้มันออกมาแล้วนะครับผมมันออกมาในส่วนของ Free Download นะ App Store กับ Google Play นะครับผมซึ่งพอลองเข้าไปดูใน Google Play และ App Store นะครับผม รีวิวของเขาก็อยู่ในทิศทางที่บวกอยู่นะฮะไม่ได้ดูแบบ ดูงอกง่อยแบบขนาดนั้นนะและอัปเดตก็อัปเดตเป็นทิศทางที่บวกอยู่นะแต่เราอย่าไปดูที่บวกอย่างเดียวฮะเราดูที่ลบด้วยครับผมเพราะว่า เราดูในฐานะที่มันเป็น ลักษณะที่เป็นแอปพลิเคชันก่อนนะครับผมไม่ได้ดูใน DApp นะเพราะว่าถึงแม้มันจะบอกว่ามัน DApp ที่มันจะมีโอกาสได้รับเงินกลับคืนมาก็จริงแต่ผมอยากจะให้คุณดูฟังก์ชันของมันก่อนแล้วอยากใช้งานมันจริงนะครับเท่านั้นก่อนนะ มันอาจจะดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณใช้งานนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าคุณชอบมันคุณก็ลองดูถ้าคุณไม่ชอบมันคุณก็ลบทิ้งไปนะครับผมซึ่งพอเรา recheck นะครับผมในตัวมา NFT นะครับผม เอ็น อี ที นะครับผมซึ่งเราก็เห็นว่ามีสองส่วนขึ้นมานะมี English อ่า Ink Breaking นะครับผมกับตัว goga Pay to Play to Earn English นะครับผมซึ่งถามว่าทั้งสองตัวนี้ก็มีคนที่รีวิวอยู่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะค่อนข้างเยอะนะครับ สองพัน กว่านี่ค่อนข้างเยอะนะต่อต่อเนื่องกันนะครับเอาชิมแห่งแล้วกูออกจากหน้าเว็บไปตั้งแต่เมื่อไหร่ต่อเนื่องกันนะสิ่งที่ผมค่อนข้างกังวลใจก็คือว่าบริษัทของเขาที่มันตั้งไว้เนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยสี่สิบสองพัฒนาเนี่ยผมลองเข้าไปดูพัฒนาชนบทนะครับผมในส่วนของแขวงสามของเอ่อของสองต้นนุ่มเขตลาดกระบังนะครับผมแต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ตรงนี้นะเพราะว่าผมลอง research ที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมในส่วนของแผนที่ map นะผมเห็นว่าเป็นตัวนี้ว่ะผมก็เลยงงๆว่ามึงไม่น่าใช่ตัวเดียวกันนะว่าแต่เราก็พยายาม research เพิ่มเติมฮะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเราอาจจะมีอะไรผิดพลาด <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอันนี้ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าคุณควรคุณควรต้องหนีหนีหนีไปให้ไกลที่สุดนะครับ มันคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งเนาะเออซึ่งผมก็คิดว่า <laughs> มันคงไม่ขนาดนั้นหรอกเออก็เป็นไปได้ <laughs> เดี๋ยวแต่มันอยู่ในบริเวณนี้มันสี่สิบแปดนะครับผมเดี๋ยวอย่าไปนิดนึง Google กูนี่แม่งก็โหโหดจริงๆเนี่ยมันคงไม่ใช่สารหรอกนะเนาะ <laughs> เราก็แบบเออบางทีก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคลิกเพื่อดู <laughs> แต่เอ้ยมันมีร้านอาหารอยู่นะ Potato Bis เอ่อ Biscuits by ชมเอ่อชมไมนะครับผมอ๋อไม่ใช่สารใช่สาร <laughs> เดี๋ยวเออแต่ก็อย่าไปอย่าไปหวังอะไรกับรูปภาพนี้เลยเนาะบางทีเราก็อย่าไปคิดว่ามันจะมีดีไม่ดีเนาะอย่าไปคิดอย่างนั้น เนี่ยพอ search ไป search มาเนี่ยมันก็มาวนๆอยู่แถวๆนี้แหละสิบสอง สิบสองพัฒนาชนบทเนี่ยตรงแถวๆเนี้ยอืมแต่เราก็อาจจะเขาอาจจะคิดในทางบวกก็ได้นะผมอย่างนั้นก็มีอะไรที่อยู่ในประเทศไทยนะผมเอาไปไล่บี้กันดูได้นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนทุกท่านนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยมันมี Facebook นะครับผมก็สามารถไปดูได้ Education สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นประเทศไทยได้ด้วยนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยก็มีอะไรที่น่าประทับใจนะว่าเขามีเหมือนกับเอออยากจะให้เราเรียนรู้มากขึ้นนะครับผมซึ่งเขาก็คงคิดว่าเราเป็นพวกเอ่อดักดานนะครับผมจริงๆแล้วคนไทยไม่ดักดานนะผมบอกนะคนไทยแค่ไม่กล้าใช้นะครับผมผมเจอเพื่อนทุกคนนะครับเพื่อนทุกคนพยายามพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดนะว่าทุกคนในต่างต่างประเทศอ่ะไม่ได้มีใครเหยียดเหยียดภาษาเราเลยนะ การเหยียดเชื้อชาติมันเกี่ยวกับเหยียดไม่ได้เกี่ยวกับภาษานะครับผมมันเกี่ยวกับความเกลียดชังนะครับส่วนบุคคลนะแต่ภาษาเนี่ยไม่มีใครเหยียดกันเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราไม่กล้าใช้มันนะครับผมซึ่งบางครั้งเนี่ยผิดถูกไม่เป็นไรโง่คุณไม่โง่คุณโง่ไม่เป็นไรคุณโง่ครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งที่สามไม่เป็นไรคุณมีโอกาสได้ใช้คุณลองใช้ดูครับผมอันนี้ก็มาพูดให้ฟังนะครับผมซึ่งเขาไม่ได้จ่ายเงินผมนะ <laughs> เพราะผมคิดว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ต่อคนไทยว่าถึงแม้ไอตัวข้างในฟังก์ชันของมันจะเป็นแบบ โอกาสในการได้รับที่ต้องใช้แบบ NFT นะครับผมซึ่งผมมองว่า ก็ไม่ได้จำเป็นหรอกในส่วนในส่วนนั้นนะถ้าคุณไม่ไม่อยากจะซื้อนะครับคุณก็ลองไปใช้แอปพลิเคชันเขาดูได้นะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ย solution ของเขาเนี่ยแล้วก็ส่วนของ Tokenomic White Paper ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเขียนมาเขียนมาโอเคนะครับระดับหนึ่งเลยนะแล้ว roadmap ที่เราเห็นนะครับผมในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็จะมีแบบ Marketplace ที่เกิดขึ้นนะครับผม Breaking Public Beta นะครับผมไอตัวนี้น่าจะยังไม่ได้เห็นชัดๆนะผมยังไม่เห็นแบบเต็มร้อยนะครับผมแล้วก็ Marketplace น่าจะเห็นในช่วงเวลานี้แหละหก เจ็ด แปดเนี่ยแหละครับผมแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยแหละคงจะได้เห็นแต่อาจจะเลื่อนไปนะเพราะว่าแน่นอนตลาดหมีพวกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดนะครับผมแล้วเราก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่หักโหดพอสมควรนะซึ่งสิ่งนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าคุณอยากจะลองได้รับตังค์นะครับผมก็จะมีส่วนของ NFT Chipset นะครับผมที่คุณซื้อได้ก็ได้ NFT Tutor นะครับผมไปแล้วก็ไป Learn to Earn นะครับผมแล้วก็ไปแล้วแดแถวนี้นะครับผมแล้วก็ไป earn ได้รับ NFT Chipset นะครับผมแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้รับนะครับ goga นะครับผมแล้วก็กิมนะซึ่งมันก็เอามาออก Exchange ได้นะครับซึ่งอันนี้เรายัง ปัจจุบันนี้ผมยังไม่ได้เห็นตัว goga Token นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาต ผมพยายาม recheck ลิ้นพันกันกัน recheck ซ้ำๆนะครับผม เพราะเราเราไม่ต้องการให้คุณแบบเข้าไปอยู่ในวังวนของการขายตรงนะอันนี้ผมไม่โอเคอย่างรุนแรงนะครับผมยังไม่มีมานะครับผมแต่คิดว่าในอนาคตอันใกล้คงจะเห็นเห็นคงจะเห็นมันเข้ามานะครับผม เดี๋ยวนะขอ recheck ก่อน โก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 ไม่ใช่ยังไม่มา โอเคโอเคตอนนี้ยังไม่มีเหรียญไหนเหรียญนี้เหรียญพวกนี้เข้ามานะครับผมอย่างน้อยก็เอามาให้รับรู้รับฟังกันไว้ก่อนนะฮะก็คิดว่าน่าจะโอเคระดับหนึ่งแหละนะครับผมคือถ้าคุณไม่ได้อยากจะเข้าไปเล่นไม่อยากไปทำไปสนใจหาเหวอะไรทั้งนั้นนะครับผม ไม่ต้องไม่อยากลงทุนก็ได้ไปเรียนรู้นะครับผมผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะก็ประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมนะครับผมกด